เกรงใจจังเลยครับเอาครับ <laughs> โอ้พี่ สวัสดีครับวันนี้ตื่นเช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดนครปฐมแบบสไตล์ไทยๆกับ ดี แทค ขึ้น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับตอนนี้เนี่ยเขาติดตั้งไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จุดทั่วไทยแล้วนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนทั้งสัญญาณโทรศัพท์มือถือและก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีทั่วดีถึงทั่วไทยแน่นอนนะฮะและตอนนี้นะครับนี่ฮะขอบอกครับ โอ้ยมันสบายจริงๆครับเราอยู่ที่สวนสามพรานนะครับผมพักที่เรือนไทยโบราณเรือนไทยโบราณนี้มีทั้งหมดสองห้องด้วยกันนะครับห้องที่ผมพักเป็นห้องนอนใหญ่ฮะนอนสบายเตียงนุ่มมากๆทีเดียวนะครับและนี่เป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีครอบครัวมาด้วยหรือว่าเพื่อนมาด้วยสามารถทำเตียงเสริมได้ สวัสดีครับทุกคนอ้าว เราคุยกับใครก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าหลังนี้เนี่ยผมนอนคนเดียวนะครับเรือนไทยแต่ละหลังเนี่ยอยู่ริมน้ำหมดเลยครับค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวมากๆนะฮะผมอยากจะให้น้องสาวผมเนี่ยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ด้วยนะฮะขออนุญาตวิดีโอคอลคุยกับน้ำตาลหน่อยนะครับ ตื่นครับตื่นอ๋อตื่นแล้วอ๋อสวัสดีสวัสดีน้ำตาล
แล้วพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
หน้าสวยเป๊ะขนาดนี้นี่คือตื่นจะออกไปเที่ยวใช่ไหม
กำลังจะไปธุระพอดีเลยค่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่พี่อยู่ที่สวนสัมพรานอยากจะให้น้ำตาลได้เห็นบรรยากาศ
โอ้พี่หนุ่มบรรยากาศดีมากเหมาะมากเหมาะกับแต่งชุดไทยมากพี่หนุ่ม
ใช่แต่ถ้าน้ำตาลแต่งพี่ว่าน่าจะสะพรึง
ตะลึงตะพึง
<laughs> อ๋อน่าจะตะลึงน่าจะตะลึง ที่สวนสามพรานแห่งนี้นะครับเขาจะเน้นวิถีเกษตรอินทรีย์ครับที่ตลาดสุขใจที่ผมเห็นอยู่นี้นะฮะนี่คือสินค้าอินทรีย์ทั้งหมดครับตอนนี้เนี่ยเขายังมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านที่นี่ครับจริงๆไม่ได้เป็นชาวบ้านที่นี่อย่างเดียวนะฮะเป็นเกษตรกรที่อยู่พื้นที่โดยรอบเนี่ยปลูกเกษตรอินทรีย์ด้วยแล้วก็นำพืชผักผลไม้ที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมาขายที่นี่ แม่มาจากจังหวัดอะไรครับ มาจากกาญจนบุรีครับอันนี้เป็นผักกูดเนาะ กับยี่สิบบาท ซื้อผักของแม่แต่ว่าเป็นสังคมไร้เงินสดนะฮะใช้วิธีสแกนจ่ายนิดนึงนะครับ ฟักแฟงแตงกวาเกษตรอินทรีย์ฝรั่งฝรั่งมีหมดนะฮะแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังโป๊ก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 นะฮะคุณลุงทำอะไรครับ
ประคบครับ
อ๋อเขาทำประคบอืม แล้วนักท่องเที่ยวก็สามารถตำเองได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้เออลุงครับสากลุงหนักมาก
เป็นขนมปัง homemade ออร์แกนิกค่ะ แล้วก็เป็นวีแกนด้วย ก็คือไข่นมเนย เราไม่ใส่เลย ไปชอบ
อ่าอันนี้ฟักทองมีงาดำ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งที่พูดมาทุกอย่างนะฮะเอาเค้กกล้วยหอมครับ <laughs> สแกนได้ไหมครับ สแกนได้ปึ๊บอ่า ดีแทค คลื่นเจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ ดีแทค ดีทั่วดีถึงนะครับสแกนไม่สะดุดเลยครับ ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยฮะ
แป้งมันจะกรอบลองทานดูไหมคะ
เกรงใจจังเลยครับเอาครับ
ไม่เป็นไรค่ะลองนะคะเอาแบบโบราณนะคะ ได้เค็มมะพร้าวต้องขูดด้วยมือมันจะเป็นเส้นๆนะคะลอง
เกรงใจจังเลยอะแม่
ลองแบบครีมบ้างไหมคะ
อืมเกรงใจจังเลยป้า
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้แบบครีม
ใจเค็ม พาทุกคนมาแวะทำบุญขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะครับเราอยู่กันที่วัดใหม่สุประดิษฐารามมณฑลนครชัยศรีครับตอนนี้บรรยากาศมองไปทางซ้ายทางขวา เรานึกว่ามาอยู่ที่วัดล้านนาทางเหนือครับจริงๆแล้วนะครับวัดนี้เป็นการจำลองวัดที่อยู่ทางภาคเหนือแล้วก็มีวัดทางภาคกลางและภาคอีสานมาผสมผสานอยู่ด้วยกันครับนักท่องเที่ยวเวลามาที่นี่นะครับมักจะมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับองค์พระศิวลีที่อยู่ด้านหลังนะครับ คนที่มาไหว้ที่นี่นะครับส่วนมากก็จะมีการขอโชคขอลาภขอยศขอตำแหน่งขอให้ร่ำรวยบางคนถูกหวยก็มีครับอ่ะเขาว่าอย่างนั้นนะ ข้าพเจ้านายอนุวัต พุ่มทองแดงขอน้อมวันทาพระมหาเถระ เลขที่ออก สี่แปดแปดสี่ อ้าวช่างภาพหนีเหรอ <laughs> ทำไมช่างภาพหนีอะ แหม่อยู่ที่ไหนนะครับสัญญาณ ดีแท็ก ก็ชัดครับ ไม่ว่าจะโพสต์ภาพโพสต์คลิปลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับ ใครมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับแนะนำให้มาที่ตลาดท่านาอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับเป็นตลาดเก่าครับอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปีสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถ้ามองซ้ายมองขวานะครับจะเห็นตึกรางบ้านช่องอายุเก่าแก่ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบปีครับของดีของเด็ดมากมายขออนุญาตเข้าไปดูร้านนี้ก่อนนะฮะ นครชัยศรีแอนทีคนะครับอายุเก่าแก่ที่สุด
มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตู้อย่างตู้ใบนี้ก็สองร้อยกว่าปี
ฮะตู้ใบนี้เหรอสองร้อยกว่าปี
เป็นไม้โอ๊คครับ
อ๋อต่างประเทศ
ครับ เป็นนำเข้ามาจากยุโรปทั้งหมด
อ่าราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณแสนต้นๆ
แสนต้นๆตอนแรกจะใช้มือสัมผัสเราไม่สัมผัสแล้ว
อันนี้เป็น retouch เมื่อร้อยกว่าปี ตัวจริงเนี่ยอยู่ใน museum ของพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้
โอ้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ก็อยู่ประมาณแปดหมื่น
โอเค เอาภาพนี้ จริงเหรอให้สแกนจ่ายได้จริงเหรอ อ๋อโอเคสแกนจ่ายไม่ได้เงินในบัญชีไม่พอครับ <laughs> เอาตอนนี้มาอยู่ที่ร้านลั่งเองแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ยา
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคือเห็นที่อาหารที่โต๊ะก่อน มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับพี่ยาครับ
เมนูแรกก็คือ ต้มยำปลาคังโฮกฮือ
ทำไมมันต้องโฮกฮือครับ
ก็มันโฮกซดดังโฮกฮืออร่อย
อ๋อเหรอต้อง
ต้องซดดังโฮกด้วยนะ
ต้องซดน้ำก่อนนะ อืม อ๋อ <laughs> มันเหมือนแบบ อื้อฮืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันแซ่บมันแซ่บมันอร่อยมาก
ก็คือว่าอันนี้เป็นสูตรโบราณของคุณตาเจ็ดแปดสิบปีแล้วแหละ สูตรแบบว่าชาวบ้านชาวบ้าน
คือสมัยก่อนคุณตาเป็นคนเป็นพรานล่าสัตว์
แล้วก็ทำอาหาร
มิฉะนั้นที่นี่ก็เลยทำอาหารที่แบบมีรสชาติที่มันแบบถึงพริกถึงขิง
แนะนำกะเพราปู เอาเผ็ดกลางก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกะเพรามันมีหลายหลายโอ้โห
หลายเวอร์ชั่น
และแนะนำอยากให้ทุกคนได้เห็นกะเพราปูฮะคือมันเนื้อเป็นก้อนอ่ะเนื้อมันเน้นเน้นเนื้อมันแบบโอ้โหเรามีเผ็ดอะไรบ้าง
ตั้งแต่เผ็ดละอองพริกเบาๆผิวๆ
อืม เบาๆเบาๆเอาเบาๆ
แล้วก็เผ็ดน้อย
แล้วก็เผ็ดน้อย
แล้วก็เป็นเผ็ดกลาง แล้วก็เป็นเผ็ดเผ็ดเฉียดนรก เผ็ดเฉียดนรกนะคะ
<laughs> เผ็ด
ก็เผ็ดนรก
เผ็ดนรก
แล้วลงไปถึงนรกก็นรกแตก
อุ้ยเผ็ดนรกแตกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
พี่มีมาสองจานนะพี่ยา
อันนี้ก็คือเผ็ดกลาง
เผ็ดกลางและอันนี้คือ
อันนี้เผ็ดนรกแตก
ความเป็นเผ็ดกลางของเขาเนี่ยมันจะแค่ไหนนะพี่นะ
ได้เลยค่ะ
เนื้อปูมันแน่นมากเผ็ดกลางสบายครับเอาเผ็ดนรกแตกเลยฮะ
เอาเผ็ดนรกแตกนะ จัดไปค่ะพริกเนาะ
อ๋อรู้แล้วคำแรกอ่ะมันยังไม่รู้สึกถึงความเผ็ด เรา
มัน
งับไปสักสองคำตอนเนี้ย
ใช่
น้ำลายมันเริ่มแตกแล้วล่ะจะบอกให้
ไม่ใช่ที่บ้านมันเผ็ดลึก
อ่ะเผ็ดนรกแตกฮะ เราดื่มด่ำกับเนื้อปูก่อน
เป็นไงคะ ไหวไหม
โอ้ยพี่ โอ้พี่ อืมรับรู้ถึงความเผ็ดแล้วพี่
ทาน
มันจะรู้สึกขนลุกอ่ะเหมือนผีหลอกเงี้ยพี่
เป็นไงบ้าง
โอ้ย สถานีต่อไปที่เราจะไปนะครับจะพาทุกคนไปชิมขนมไทยสูตรชาววังเป็นวังทางเหนือนะเจ้าแต่ก่อนจะไปเจ้าเราจะต้องเปิด Google Map ก่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมี ดี แท็ก ขึ้น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับไปไหนก็ได้ทั่วไทยไม่มีหลงนะครับเปิด Google Map มีสัญญาณตลอดครับ ถ้ามาร้านชฎาเนี่ยเราควรจะกินหรือชิมอะไรฮะ
เมนูที่เป็นขายดีที่สุดของร้านนะคะ
ครับ
เป็นเมนูทองค่ะ ทองเอกนะคะทำจากไข่แดง แล้วก็ทองชมพูนุชเนี่ยทำจากไข่ขาวค่ะ
อ๋อ
เสน่ห์จันทร์เมนูทองของเราจะขายดีมากอร่อยมากค่ะเพราะว่าเป็นสูตรจากเอ่อเจ้าทางเหนือเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเจ้าทางเหนือนะเจ้า
ใช่ค่ะคุณยายค่ะ
อ๋อเป็นคุณยายถูกไหมฮะอ๋อคือมันเป็นการประดิษฐ์ประดอยเป็นดอกไม้เป็นอะไรหนูทำอันไหนลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูทำผักกาดกองค่ะ
ตัวแค่นี้ทำปากกากองได้แล้วเหรอ
ค่ะ
มันสวยหมดเลยอ่ะเราจะกินไม่ลงนะเนี่ย เริ่มที่เมนูที่เขาแนะนำนะครับนี่คือ หินฝนทองจะนึกว่าเรากินหินจริงๆนะเนี่ย อืม เหมือนข้าวอ่ะเหมือนข้าวเอาไปทานกรรมวิธีต่างๆเอออันนี้ไม่เคยกินแปลกดี ทองต่างๆที่เขาแนะนำครับ ไม่กล้ากินนะมันสวยเกิน อืมอืม ขนมเธอขนมชั้น ขนมอร่อยครับ ไม่หวานมากจนเกินไป เป็นยังไงบ้างครับวันนี้หนึ่งวันกับการท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นการเที่ยวแบบสไตล์ไทยๆครับถ้าใครสนใจอยากจะมาตามรอยผมนะครับ search Google แบบไปตามสถานที่ต่างๆนะครับสัญญาณไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับเพราะว่า ดี แท็ก ขึ้น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับตอนนี้เขาติดตั้งไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จุดทั่วประเทศแล้วนะครับ search Map ไม่หลงไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับดีทั่วดีถึงทั่วไทยกับ ดี แท็ก นะครับ